Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยอาจารย์เกษมสันต์ วีระกุล
สวัสดีครับอาจารย์เกษมสันต์ครับ
สวัสดีครับคุณบวรวงศ์คุณอิสรีและท่านผู้ฟังที่เคารพทั่วประเทศครับ
ค่ะอาจารย์คะสำหรับเช้านี้นะคะอาจารย์จะมาพูดคุยในเรื่องของการปฏิรูปประเทศใช่ไหมคะซึ่งถือว่าเป็นประเด็นที่มีความน่าสนใจมากให้เราติดตามกัน
ครับเพราะว่าตอนนี้เราเห็นรายชื่อสมาชิกสปชนะฮะสภาสภาปฏิรูปแห่งชาติออกมาแล้ว
ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นคนไทยที่ดีเราก็จะได้นำบทเรียนช่วยกันนะครับผมอยากชวน
ค่ะ
ท่านผู้ฟังทั้งหมดด้วยนะครับเราเราอย่าปล่อยให้การปฏิรูปประเทศนั้นเป็นภาระหน้าที่ของของสปชหรือว่าของคนไม่กี่คนแต่ว่าเราต้องมีส่วนร่วมเพราะว่านี่เป็นประเทศของเราเพราะฉะนั้นในส่วนที่ผมจะมีส่วนร่วมได้ก็คือว่าผมได้เดินทางไปเห็นบทเรียนของประเทศต่างๆที่เขาปฏิรูปประเทศมาแล้วก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นข้อมูลนะครับหรือว่าจะได้จะได้ทำงานเร็วขึ้นแล้วก็ประเทศเราจะได้ก้าวหน้าได้เร็วขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันดีไหมคะว่าความน่าสนใจของหลากหลายประเทศเลยที่สามารถจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประเทศไทยของเราได้ในช่วงที่กำลังจะปฏิรูปตรงนี้นะคะ
ครับ ได้ครับคืออันแรกเลยเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่าอันแรกเลยที่ประเทศเรายังไม่เคยมีชัดๆแล้วก็ถึงมีคนไทยทั้งประเทศก็ไม่เคยรู้คือเป้าหมายของประเทศ นะครับคือประเทศเนี่ยไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยรัฐบาลเพียงอย่างเดียวแต่ว่าเอกชนแล้วก็ประชาชนเนี่ยต้องเดินตามต้องช่วยกันเพื่อเดินไปทางเดียวกัน วันนี้ถ้าพูดเป็นการเดินทางผมว่าได้เห็นภาพเลยแล้วกันนะครับเรานึกไม่ออกหรอกครับว่าประเทศไทยเราจะเดินทางไปทางเชียงใหม่หรือไปภูเก็ตหรือไปกาญจนบุรีหรือไปอุบลราชธานีเพราะเป้าหมายประเทศเราไม่รู้
ค่ะ
เราพูดกว้างๆอยู่เรื่อยเราอยากจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วผู้คนกินดีอยู่ดีเสมอภาคและเป็นธรรมเราพูดประมาณนี้เฉยๆเนี่ยแต่เอกชนทำตัวไม่ถูกหรอกครับมันเหมือนกันสมัยก่อนย้อนหลังไปสักยี่สิบปีที่แล้วเราบอกเราอยากจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วประเทศอุตสาหกรรมใหม่เป็นนิกเป็นแน็กตอนนั้นยังแข่งกับมาเลเซียอยู่เลย
ครับ
ค่ะ
นะครับวันนั้นมาเลเซียบอกว่าเราจะเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่อุตสาหกรรมที่เราจะทำเนี่ยต้องเป็นอุตสาหกรรมซึ่งสร้าง มูลค่าเพิ่มได้ดีเราจะใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนวัตกรรมนำประเทศ เขาพูดชัดเขาพูดจาชัดเจนวันนี้แต่เดิมมาเลเซียกับเรารายได้ใกล้ๆเคียงกันต่างกัน สองพัน บาทนะครับในปีสองห้าสองสี่วันที่มหาเดเริ่มเป็นนายก วันนี้ต่างกันแสนกว่าบาท
ค่ะ
เขามีความชัดเจนของประเทศเหมือนกันวันนี้เนี่ยครับอันแรกเลยเนี่ยผมแนะนำให้ไปดูนะครับไปดูประเทศสิงคโปร์ ไปดูประเทศมาเลเซียว่าเวลาเขาตั้งเป้าหมายประเทศ เขาตั้งอย่างไรสิงคโปร์เนี่ยก่อนหน้าที่เราจะพูดถึงประชาคมอาเซียนหรือ เอ ซี หรือ AEC เนี่ยนะครับ
ครับ
สิงคโปร์เขาบอกว่าประเทศเขาไม่มีอะไรเลยเขาต้องทำประเทศให้โปร่งใสคนให้เก่งคนจะได้ประเทศอื่นๆธุรกิจอื่นๆจะได้ใช้ประเทศเขาเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการทำธุรกิจแล้วเขาก็ทำสิบปีที่ผ่านมาผมเห็นยุทธศาสตร์เขาเขียนในปีสองพันสิบก็คือสองห้าห้าสามเนี่ยนะครับเขาก็บอกเลยครับว่าพอจะเป็นประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ยอินโดนีเซียมาเลเซียไทยแลนด์จะเนื้อหอมเพราะฉะนั้นเขาอยู่ที่เดิมไม่ได้ เขาต้องไปอีกระดับหนึ่งเขาเปลี่ยนจุดยืนประเทศเปลี่ยนตำแหน่งประเทศเขาจะเป็นประเทศที่มีการเจรจาการค้าเสรีเยอะที่สุดในโลก
ค่ะ
เขาก็เจรจาอเมริกามาชวนใครมาชวนเขาก็ชวนหมดเขาก้าวข้ามไปอีกขั้นหนึ่ง วันนี้มาเลเซียบอกเอาละโลกที่เป็นอิสลามเนี่ยโอ้โหเศรษฐกิจดีเหลือเกินกำลังโตเหลือเกินเฉพาะประชากรก็หนึ่งในสามของโลกละนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นศูนย์กลางการเงินอิสลาม เขาจะเป็นศูนย์กลางการผลิตอาหารฮาลาลของโลกเพื่อป้อนคนอิสลาม เขามีเป้าหมายชัดเจนผมถามเนี่ยผมถาม ทั้งคุณบวรพงศ์คุณเดชศรีและท่านผู้ฟัง
ค่ะ
ครับ
นึกออกไหมครับประเทศไทยเราจะเป็นอะไรเราเคยได้ยินหรือยัง
อืมค่ะ
เรายังไม่เคยได้ยิน
ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้ครับเป็นปัญหาใหญ่กระทั่งสปปลาวเพื่อนบ้านเราเรายังรู้เลยเขาจะเป็นแบตเตอรี่ของเอเชีย
อืม
ชัดเจนมาเลยนะคะ
ชัดเจนมาเลยประเทศเราต้องชัดเจนครับเอกชน
ค่ะ
ภาควิชาการประชาชนจะได้ทำตัวกันถูก เราจะเป็นประเทศยังไงว่ามานะครับเป้าหมายปลายทางเราจะอยู่ที่ไหน เราจะพัฒนาอันนี้เป็นสิ่งที่สภาพัฒน์อาจจะบอกว่ามีนะครับแต่ผมกราบเรียนด้วยความเคารพว่าไปดูเถอะครับเขียนไว้กว้างๆลอยๆเขียนไว้งี้ครับประเทศไทยจะเป็นประเทศที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันคนไทยกินดีอยู่ดีมีความเสมอภาคและเป็นธรรม
ครับ
เขียนแบบนี้เอกชนไปไม่ถูกรัฐบาลก็ไปไม่ถูก นะครับอันนี้ต้องแก้ไขอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองที่เรายังไม่ได้ยินจากใครเลยนะครับเราส่วนใหญ่เราจะได้ยินบอกว่าปีนี้โตตอนนี้จะพูดเสียงเดียวกันหมดนะครับปีนี้เศรษฐกิจโตประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าคงจะ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ พูดอยู่แค่นี้ให้ให้กำลังใจคำพูดแบบเนี้ยผมบอกได้เลยว่าปีที่แล้วเราก็ได้ยินกันปีนี้จะโต
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ เสร็จปีหน้าจะโต ห้าเปอร์เซ็นต์ พอถึงปีปีนี้จริงๆก็ปีนี้โตไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ใหม่ อันนี้อันตรายมากครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าผู้มีอำนาจภาครัฐรวมทั้งท่านสมาชิกสปช.ไปหาให้เจอนะครับว่าสภาพประเทศไทยจริงๆตอนนี้แข็งแรงแค่ไหน
อืม
ท่านผู้ฟังที่ติดตามผมมาตลอดจะรู้ว่าผมประเมินให้อยู่เรื่อยๆว่าโครงสร้างพื้นฐานเวลาโลกเขาประเมินกันเนี่ยเขาไม่ได้พูดเฉพาะถนนหนทางและรางรถไฟ เขาพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานด้านการศึกษาโครงสร้างพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์โครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีโครงสร้างพื้นฐานด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม สิ่งต่างๆเหล่านี้เรารู้หรือไม่สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับอย่างเศรษฐกิจที่ผ่านมาเนี่ยขณะที่ประเทศรอบๆบ้านเราในอาเซียนด้วยกันโครงสร้างอากาศคล้ายกันโครงสร้างการผลิตคล้ายกันเขาโต
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าปีที่ผ่านมาประเทศไทยโต สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ย ทำไมสภาพร่างกายเราถ้าเป็นเศรษฐกิจนะครับทำไมสภาพเศรษฐกิจหรือร่างกายเราอ่อนแอขนาดนี้ทั้งๆที่ห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลที่มาจากการเมืองสองรัฐบาลสองพรรคที่ผ่านมานี่อัดฉีดเงินงบประมาณเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นประชานิยมหรือไทยเข้มแข็งแต่เราโตได้ สองจุดเก้า อันนี้ถ้าตอบไม่ได้นะครับเราขยับต่อไม่ได้ มันเหมือนกับเราไม่รู้ว่าสภาพจริงๆเราเป็นไงแล้วเราอยากจะไปวิ่งมาราธอนทั้งที่ร่างกายเราอ่อนแอ
ครับ
ต้องตอบตรงนี้ให้ได้ตอบให้ชัดเลยนะครับว่าทำไมเราโตได้แค่นี้เรากับเวียดนามเคยสูสีกันในแง่การส่งออกโตเหมือนเหมือนกันเพราะโครงสร้างสินค้าคล้ายกัน
ค่ะ
วันนี้เพราะเขาขยับโครงสร้างการส่งออกสินค้าให้ต่างกับเราปีที่แล้วเราส่งออกติดลบ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เวียดนามส่งออกโต สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เราก็จะส่งออกโตนิดเดียวแต่เวียดนามโตสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อีกแล้วทำไมล่ะครับตรงนี้เป็นสิ่งซึ่ง พวกเรารวมทั้งสปชนะครับต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าสภาพปัจจุบันเราเข้มแข็งแค่ไหนพอรู้ข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยครับพอรู้สภาพตัวเองและรู้ว่าเราจะไปทางไหนเนี่ยถึงจะนำมาซึ่งยุทธศาสตร์ประเทศ ที่ผมพูดเสมอว่าเพราะเราไม่มียุทธศาสตร์เราเลยไปกันสเปะสปะต่างคนต่างเดินเราไม่รู้ว่าเราควรจะเข็นรถไปข้างหน้าหรือควรจะดึงรถมาข้างหลังอีกคนหนึ่งเข็นอีกคนหนึ่งดึงมันก็เลยอยู่กับที่
ค่ะ
นะครับไอ้ยุทธศาสตร์แบบนี้ครับวันนี้ผมขอให้ไปดูของมาเลเซียของสิงคโปร์หรือกระทั่งเกาหลี เกาหลีเนี่ยนะครับจนกระทั่งปีสองห้าศูนย์สามเนี่ยเศรษฐกิจพอๆกับเรานะฮะไม่ได้ต่างอะไรกับเราเลย
ครับ
นะฮะแต่เขาบอกเขาจะเป็นประเทศซึ่งเน้นการส่งออกเขาจะใช้เทคโนโลยีเขาจะเอานวัตกรรม โทรศัพท์ที่ขายกันทั่วโลกวันนี้อย่างซัมซุงเนี่ยเริ่มต้นพร้อมกับธานิน คุณอิสรีคุณบวรพงศ์อาจจะไม่ทันนะวิทยุธานินเนี่ยนะครับ
อาจารย์ดิฉันเคยเห็น
ท่านท่านท่าน ทันเหรอฮะ
<laughs> ถ้าเคยเห็นร้านธานินค่ะแถวดิโอสยาม
ท่านผู้ฟังหลายท่านอาจจะทันก็ ยังต่อไปนี้เป็นการทดสอบเสียงลำโพงข้างซ้ายข้างขวา นะครับแต่ พอรัฐบาลเกาหลีใต้มียุทธศาสตร์ชัดเจนเขารู้ว่า อาร์ แอนด์ ดี คือหัวใจของการพัฒนาประเทศเขาทำทุกทางเอกชนถึงลง อาร์ แอนด์ ดี นะครับวันนี้เราถึงมีซัมซุงขนาดธานินยังอยู่กับที่แต่ซัมซุงกลายเป็นสินค้าระดับโลกไปแล้วจะเปิดตัวทีคนทั้งโลกคอยฟัง คำถามคือรัฐบาลเขาทำอย่างไรหรือเอกชนถึงกล้าลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี ขณะที่เมืองไทยไม่กล้าลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี น่าตกใจมากนะครับขณะที่ประเทศอย่างเกาหลีใต้เนี่ย
ค่ะ
ลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มันเหมือนกับญี่ปุ่นมันเหมือนกับสิงคโปร์ ประเทศไทยเนี่ยลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี เนี่ย ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ยิ่งแรงจูงใจภาคเอกชนเนี่ยถ้าภาคเอกชนทั้งระบบเนี่ยเฉลี่ยแล้วถ้าสิงคโปร์เกาหลีใต้เขาลงทุนกัน สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นี่งบ อาร์ แอนด์ ดี ของเอกชนนะครับของไทยงบเอกชนเนี่ยลงทุน อาร์ แอนด์ ดี เนี่ย ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
เห็นไหมครับว่ามันมันภาพมันผิดเลยเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะรัฐบาลไม่กล้าลงทุนเออเอกชนไม่กล้าลงทุนเอกชนไม่กล้าลงทุนเพราะอะไรเพราะรัฐบาลไม่วางยุทธศาสตร์ให้ชัดว่าจะเอาอย่างไรเขาลงทุนเขาก็เสียเปล่า อันนี้เป็นอันที่ที่น่ากลัวที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งไปดูประเทศมาเลเซียสิงคโปร์และเกาหลีว่าเวลากำหนดยุทธศาสตร์ประเทศเนี่ยเขาเป็นอย่างไรและปัญหาหลายๆอย่างที่ที่เผชิญอยู่เนี่ยนะครับพอยุทธศาสตร์ชัดเนี่ยมันแก้ได้หมด
ค่ะ
มันแก้ได้หมดผมยกตัวอย่างเล็กๆอาจจะดูเล็กๆแต่เป็นปัญหาร้ายแรงของสิงคโปร์เขาเนี่ย สิงคโปร์แล้วคุณสิงคโปร์เนี่ยนะครับคุณอิสริคุณโบรงทราบดีว่า
ค่ะ
ครับ
น้ำเปล่ายังน้ำดิบยังต้องซื้อจากมาเลเซียเลย
ค่ะทราบค่ะเรื่องนี้
แต่วันนี้ วันนี้พอมียุทธศาสตร์ชัดเจนเขาประกาศแล้วนะครับ
ค่ะ
อีกหกสิบปีข้างหน้าตอนนี้ห้าสิบปีเสร็จแล้วเขาประกาศล่วงหน้าเขาจะไม่ต้องซื้อน้ำจากมาเลเซียเขาจะสามารถอยู่ได้ด้วยน้ำตัวเอง พอมียุทธศาสตร์ชัดเจนเขารู้ว่าเขาต้องบำบัดน้ำที่ใช้แล้วอย่างไรเขาต้องลงทุนในไอ้ การกลั่นโรงกลั่นที่กลั่นน้ำทะเลมาเป็นน้ำจืดอย่างไร
ค่ะ
เขาต้องกักเก็บน้ำฝนที่ตกมาในเกาะเขาอย่างไร เนี่ยแล้วเขาค่อยๆทำไปแต่เขาชัดเจนมากประกาศอยู่ในยุทธศาสตร์ประเทศนะครับอีกหกสิบปีฉันจะไม่นำน้ำเข้าแล้วนี่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องใหญ่ๆเรื่องเล็กๆเขายังชัดเจนขนาดนี้
ค่ะ
นะครับอันนั้นก็เป็นเป็นภาพใหญ่ๆภาพแรกที่ที่เราต้องดูกันครับ
มีเป้าหมายชัดเจนมากๆก็สามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้ในอนาคตอันใกล้นะคะอาจารย์คะในช่วงนี้ก่อนที่เราจะไปติดตามประเด็นต่อไปนะคะขออนุญาตพักเบรกสักครู่เดี๋ยวสักครู่พบกันนะคะอาจารย์
ใช่ครับ ได้ครับ
ครับ
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN โดยบวรพงศ์วัฒนาธนากุล และอิสรีบงกฎสถิต
ช่วงนี้เรายังอยู่ในสายกับอาจารย์เกษมสันต์ วีระกุลนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อกี้ก็ได้พูดถึงเรื่องการปฏิรูปประเทศในอาเซียนนะครับ โดยที่เน้นที่ประเทศไทยด้วยนะครับ อาจารย์เกษมสันต์ วีระกุลครับ
ครับสวัสดีครับยังอยู่ครับ
ครับ พูดถึงเรื่องการปฏิรูปประเทศนะครับ ถ้าพูดถึงประเทศไทยเนี่ย การปฏิรูปหลักๆก็เลย ก็ต้องกลับไปที่แกนหลัก ซึ่งก็คือเรื่องของระบบการเมืองและการเลือกตั้ง ซึ่งหลาย
ฝ่ายบริหาร
นะครับซึ่งหลายคนก็มองว่าคนดีๆก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้าไปในสภามากเท่าไหร่นัก
ค่ะ
อาจารย์มองว่าคุณมีการไปศึกษาหรือปรับปรุงหรือดูรูปแบบของประเทศอื่นๆในการบริหารประเทศอย่างไรบ้างครับ
ผมอยากให้ไปดูการเลือกตั้งของประเทศอินโดนีเซียครับอินโดนีเซียเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมีความขัดแย้งทางด้านการเมืองเหมือน
อืม
ค่ะ
เหมือนกับบ้านเราเผลอๆร้ายแรงกว่าเพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ย
ครับ
ฆ่ากันตายเป็นล้านคน นะครับเพื่อความขัดแย้งทางด้านประชาธิปไตยทางด้านคอมมิวนิสต์ทุกวันนี้ทหารตำรวจเนี่ยยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งเลยเพราะว่ายังมีความขัดแย้งกันรุนแรงอยู่นะครับทีนี้นึกภาพนะครับอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศซึ่งมีพื้นที่ใหญ่โตกว่าบ้านเราสิบเท่าห้าล้านตารางกิโลเมตรรวมทั้งพื้นที่ทะเลพื้นที่ดินด้วยนะครับเกาะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เกาะเนี่ยมีคนอยู่ หกพัน เกาะ มีหน่วยเลือกตั้งเนี่ยนะครับเวลาเลือกตั้งสสเนี่ย เอ่อเขาจะหน่วยละห้าร้อยคนหน่วยเลือกตั้งหนึ่งดูแลห้าร้อยคนเนี่ยหน่วยเขาเนี่ยหน่วยเลือกตั้งประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น หน่วยเลือกตั้ง เวลาเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยหน่วยใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับแปดร้อยคนเนี่ยก็ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น หน่วยเลือกตั้ง
ครับ
อยู่ หกพัน เกาะ คุณบวรพงศ์คุณอิสรีท่านผู้ฟังลองนึกภาพขนแค่ขนหีบบัตรอะ
ค่ะ
นะครับเอาไปให้ถึงที่เลือกเสร็จแล้วเอากลับมาเนี่ยโอ้โหเมืองไทยขนาดเจริญเจริญขนกันแบบนี้ในหีบบัตรยังเปลี่ยนกลางทางได้ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ไปดูบทเรียนที่ผมสรุปสั้นๆตรงนี้ท่านผู้ฟังจะได้ตามไปไปช่วยกันดูเนี่ยนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าการจัดการเลือกตั้งเขามีองค์กรอิสระแบบกกตบ้านเราเหมือนกันแต่องค์กรอิสระเขาที่กกตเนี่ยไม่ได้ลอยไปจากทุกคนหนึ่งมีที่มายึดโยงกับประชาชน
ค่ะ
สองกกตโดนคุมโดยองค์กรอื่นๆด้วย นะครับกกตจัดการเลือกตั้งจัดการไม่ดีเนี่ยมีกรรมการจริยธรรมคอยดูมีกรรมการที่ใหญ่กว่ากกตคอยสั่งถ้ากกตทำผิด
คอยควบคุมด้วย
มีคนดูแลใช่แล้วครับแล้วถ้ามีศาลต่างๆเข้ามาตัดสินมีตำรวจเข้ามาคังกันอยู่นะครับข้อสอง
ค่ะ
ในการเลือกตั้งสุดท้ายแล้วถ้าเลือกตั้งแล้วยังไม่ไว้ใจกกตถ้านักการเมืองยังไม่ไว้ใจกกตเนี่ยนะครับไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญได้ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินว่าอ้าวละที่คะแนนออกมาแบบนี้ถูกหรือผิดแต่ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ลอยจากประชาชนอีกไม่ได้เป็นอิสระอีกมีคนอื่นกำกับอีกประธานศาลรัฐธรรมนูญคนล่าสุดที่ผมเคยเล่าตรงนี้ในม็อกคิวอาต้าเนี่ยนะครับที่ที่ตัดสินเพียงเนี่ยปปชของอินโดนีเซียก็จับติดคุกตลอดชีวิต อันที่หนึ่งก็คือว่าไม่มีใครเลยที่เป็นอิสระและปราศจากการตรวจสอบ
ค่ะ
นะครับอันที่สองในพื้นที่ที่ใหญ่โตห้าแสนกว่าหน่วยสี่แสนกว่าหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเขาคิดกระบวนการที่เรียกว่าคลิกเขานับคะแนนคู่ขนาน เอาสถาบันวิชาการสถาบันวิจัยไปประกบในการนับเร็ว
ค่ะ
สุ่มตรวจสุ่มนับเพื่อป้องกันการโกงคะแนนซึ่งที่ผ่านมาเขาทำได้ผลละ นะครับการเลือกตั้งใหญ่สองครั้งที่ผ่านมาในเดือนเมษายนกับเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทั้งเลือกตั้งระดับสสระดับประเทศระดับท้องถิ่นและเลือกตั้งประธานาธิบดีของอินโดนีเซีย เป็นผลสะท้อนชัดเจนแล้วว่าวันนี้ระบบเลือกตั้งเขาเข้าที่ เขาเข้าที่และเดินหน้าไปแล้วเขาสามารถได้คนดีๆเข้าสู่สภาได้คนดีมือสะอาดมาเป็นประธานาธิบดีซึ่งกำลังจะสาบานตนในโจโควีเนี่ยยี่สิบตุลาคมเพราะฉะนั้นไปดูเถอะครับไปดูแล้วเราจะบอกได้อ๋อเราไม่เหมือนเขาตรงนี้นี่เองเขาทำอย่างนี้นี่เองนะครับระบบเลือกตั้งผมว่าอันนี้เป็นเป็นหัวใจเลยถ้าอินโดนีเซียซึ่งมีหน่วยเลือกตั้งตั้งห้าแสนกว่าหน่วย
ค่ะ
หกพัน กว่าเกาะใช้ช้างม้าวัวควายขนบัตรยังป้องกันการโกงได้ไทยก็ควรจะทำได้ อย่าไปปล่อยให้ขึ้นอยู่กับกกต สี่ห้าคนนะครับแล้วก็บอกว่าเลือกตั้งไม่ได้คนดีไม่ได้คนดีอันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นบทเรียนที่ต้องไปดูแน่ๆเลยครับอินโดนีเซียครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะขออนุญาตถามอาจารย์เพิ่มเติมนะคะคือล่าสุดเนี่ยที่ทางสภาทางสสของอินโดนีเซียเนี่ยเขาได้มีการร่วมลงมติให้การเลือกตั้งผู้ว่าราชการและนายกรัฐมนตรีนายกเทศมนตรีที่ก่อนหน้านี้เนี่ยประชาชนเป็นคนเลือกนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเหมือนให้ผู้นำท้องถิ่นเป็นคนเลือกเองตรงนี้เนี่ยอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ผมว่าวันวันนี้ยังเป็นการต่อสู้ทางความคิดกันอยู่นะครับแล้วผมคิดว่าถ้าเดินไปในแนวที่สภาเขาลงมติกันอย่างนั้นก็จะเป็นการถอยหลัง
ค่ะ ค่ะ
ลงคลองของอินโดนีเซียแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายเลยเนี่ยคงจะไม่ยอมกันประชาชนคงไม่ยอมแน่นะครับล่าสุดประธานาธิบดีซูซิโลบัมบังยุโดโยโนก็ออกมาบอกว่าจะต้องทบทวนตรงนี้นะครับนักวิชาการสื่อมวลชนออกมาคัดค้านเรื่องนี้พอสมควรผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยต้องคืนอำนาจกลับไปให้ประชาชนการที่ทำแบบนี้มันมันถอยหลังพอสมควรแต่ที่สำคัญที่สุดต้องคอยฟังโจโควิโดโดหรือโจโควี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผมคิดว่าวันนี้เขากำลังยุ่งกับการเตรียมครม.ใหม่พอหลังจากเตรียมครม.ใหม่ปรับกระทรวงใหม่เสร็จเนี่ยผมคิดว่าเขาจะออกมามีบทบาทตรงนี้เพราะเขาเป็นคนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนในระดับประเทศเพราะฉะนั้นเขาต้องเห็นประโยชน์ตรงนี้เขาเคยเป็นนายกเทศมนตรีมาแล้วผ่านการเลือกตั้งเคยเป็นผู้ว่ากรุงจาการ์ตาผ่านการเลือกตั้งโดยตรงเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาไม่ยอมเรื่องนี้แน่
ค่ะ ค่ะ ก็ยังต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรแต่เราก็หวังว่าในเรื่องของประชาธิปไตยของอินโดนีเซียเนี่ย
อืม ครับ
จะจะไม่สู่สภาวะที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นะคะอาจารย์คะตอนนี้มีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งนะคะส่งข้อความมาบอกว่าเห็นด้วยกับอาจารย์มากๆเลยมียุทธศาสตร์เราจะได้ปรับตัวไปสู่เป้าหมายเดียวกันแล้วก็มีส่งสติกเกอร์มาด้วยนะคะบอกว่า fighting นะคะ
อืม
คือจะได้มียุทธศาสตร์ร่วมกันนะคะแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะคะที่ส่งมาบอกว่าเอ๊ะประเทศไทยเนี่ยเราจริงๆแล้วเนี่ยเราจะบอกว่าเราเป็นครัวของโลกก็ได้คือเราเป็นแหล่งอาหารแต่ว่าเราไม่มียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนอันนี้ที่อาจารย์มองว่าไงคะ
อืม
คือถ้าเป็นครัวของโลก
ค่ะ
เนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยกระบวนการส่งเสริมการปลูก ผักปลูกพืชทั้งหมดมันต้องสะอาดให้โลกเขามั่นใจ
ค่ะ
ใช่ไหมครับวันนี้เรามีไหมเราก็ไม่มีใคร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 ปลูกปลูกข่าวเรื่องข้าวเน่าของเราข่าวเรื่องโน่นนี่เราออกไปตลอดเวลา สองถ้าเป็นจะเป็นครัวของโลกถ้าเราจะเป็นยุทธศาสตร์ของโลกเราต้องรู้ว่าวันนี้หนึ่งในสามของโลกกินอาหารแบบฮาลาล
ครับ
ค่ะ
เราต้องรองรับตรงนั้นจะทำเองจะจับมือมาเลเซียต้องว่าไป ถ้าจะเป็นครัวของโลกเราต้องตอบให้ได้ว่าวันนี้ร้านอาหารไทยที่คิดเราคิดว่าดังๆทั่วโลกเนี่ยหนึ่งอาหารไทยแท้หรือเปล่าสองคนไทยเจ้าของหรือเปล่าสามวัตถุดิบมาจากเมืองไทยหรือเปล่าหรือเป็นของคนเวียดนามคนอังกฤษคนอเมริกัน
ค่ะ
ใช่ไหมครับตรงนี้ไม่มีความชัดเจนเลย นะครับวันนี้ผมผมพูดอยู่เสมอพูดกับผู้ใหญ่ด้วยผมบอกว่าผมเสียใจนะเวลาไปต่างประเทศอาหารไทยนี่คือพรีเมียมเลยนะครับต้มยำกุ้งนี่โหคือแพงแต่พอมา
อืม
ค่ะ
เมืองไทยเราขายกันข้างทางข้าวเราเห็นฝรั่งกินข้าวไข่เจียวยี่สิบบาทเราดีใจ
ครับ
ผมไม่ใช่อยู่โลกนี้เราคือพรีเมียม อาหารไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในสี่ห้าอาหารของโลกเท่านั้นเอง เทียบกับอาหารฝรั่งอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นอาหารไทยมีอยู่ไม่กี่อาหารในโลกนี้ซึ่งนับนิ้วได้แต่เราไม่ได้สร้างแบรนด์ตรงนั้น
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้ชัดว่าถ้ามียุทธศาสตร์อาหารไทยเราไม่เลอะเทอะขนาดนี้หรอกครับ
ค่ะ ก็ถือว่าต้องมีเป้าหมายแล้วก็ต้องทำทุกอย่างแบบรัดกุมนิดหนึ่งนะคะแล้วก็รู้ความต้องการตลาดด้วย
อืม อืม
ยุทธศาสตร์ที่ดีเนี่ยนะครับไม่ได้เขียนเป้าเฉยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องเขียนถนนให้เดินด้วยต้องรู้ว่าจะเดินไปเส้นไหนแล้วก็เมื่อถึงเวลาเนี่ยจะวัดผลหรือว่า เค พี ไอ คืออะไรและยุทธศาสตร์ที่ดีเขียนแล้วต้องตอบว่าใครต้องทำอะไร อย่างสมมติเราอยากจะเป็นครัวของโลกเนี่ยนะครับกระทรวงเกษตรต้องทำอะไรเมื่อไหร่
อืม
ค่ะ
นะครับกระทรวงพาณิชย์ต้องไปขายอย่างไร กระทรวงอุตสาหกรรมจะมากำหนดเขตอย่างไรอุตสาหกรรมที่เป็นอาหารฮาลาลหรืออาหารทั่วไปถึงจะถึงจะดีด้วยกระทรวงการคลังจะมีส่วนร่วมอย่างไร ในการทำภาษีให้ส่งเสริมไทยเป็นครัวของโลก
ครับ
กระทรวงศึกษาจะผลิตคนออกมาอย่างไรเพื่อช่วยกันทำอาหารไทยเทรนคนให้ทำอาหารไทยได้ดีเป็นอาหารไทยที่มีมาตรฐานไปทั่วโลกที่ทุกคนมันต้องมีหน้าที่อย่างนี้แต่ว่าวันนี้มันไม่มีตรงนี้นะครับพอไม่มีตรงนี้ทุกคนก็ต่างคนต่างทำแล้วก็คิดว่าเนี่ยเราทำดีที่สุดแล้วเราช่วย
อืม
ค่ะ
ครัวไทยไปสู่ครัวโลกละแต่ความจริงไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะในช่วงนี้มีคุณผู้ฟังท่านหนึ่งนะคะที่ส่งข้อความมาค่อนข้างน่าสนใจนะคะชื่อคุณหนูไก่นะคะเอ่อเธอบอกว่าจริงๆเนี่ย ตอนนี้รู้แล้วว่าโอเคภาพใหญ่ของประเทศเนี่ยจะต้องจะต้องเป็นยังไงจากการที่ได้ฟังอาจารย์เมื่อสักครู่นะคะแต่ในฐานะที่พวกเราเนี่ยเป็นหน่วยเล็กๆของสังคมในฐานะที่คุณผู้ฟังทุกท่านแล้วก็เราทั้งสองคนด้วยนะคะเป็นหน่วยเล็กๆของสังคมอาจารย์มองว่าเราสามารถร่วมมือร่วมใจกันสร้างการปฏิรูปเพื่อขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้าอย่างเป้าหมายได้บ้างคะ
โอ้โหนี่นี่เป็นหัวใจของคำถามทั้งหมดและเป็นสิ่งที่ผมจะนำไปสู่ตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คืออย่างนี้ครับที่ผ่านมาประเทศไทยเนี่ยประกาศปฏิรูปหลายครั้งหลายหนนะครับไม่ว่าจะปฏิรูปการเมืองเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ปฏิรูปเศรษฐกิจแต่พอประกาศปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราปล่อยให้ภาระการปฏิรูปประเทศเนี่ยเป็นของคนไม่กี่คน แล้วเราก็นั่งคอยหวังผลว่ามันจะดีขึ้น
ครับ
นะครับสามสิบปีที่ผ่านมามันพิสูจน์แล้วว่าการปฏิรูปโดยคนไม่กี่คนเอาหัวไม่กี่หัวทำเนี่ย
ค่ะ
มันล้มเหลว นะครับเราก็ย้อนกลับมาจุดเดิมวันนี้เรากำลังจะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ นะครับเราจะมาปฏิรูปประเทศเพราะฉะนั้นคนอย่างคุณกุ๊กไก่อย่างพวกเรานี้แหละครับ
ค่ะ
ที่ต้องช่วยกันผมเองก็ทำหน้าที่ผมคือผมได้เดินทางผมมีข้อมูลผมก็เอามาเล่าคุณกุ๊กไก่หรือท่านผู้ฟังคนอื่นก็ต้องติดตามว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันจริงหรือเปล่ามันดีหรือเปล่าผมยกตัวอย่างขออนุญาตต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวจะ
อืม ครับ
ค่ะ
ภาพไม่ชัดขอลงภาพย่อยนิดนึงอย่างมาเลเซียปฏิรูปประเทศสองครั้ง
ค่ะ
จากปีสองห้าสองสี่พอๆกับเราวันนี้เขาชนะเราไปแล้วนะครับเขาปฏิรูปโดย Vision สองพันยี่สิบของท่านนายกมหาเดและปฏิรูปด้วยโครงการที่เรียกว่าวันมาเลเซียของนายกชื่อนาจิบราซัก คำถามคือหนึ่งยุทธศาสตร์แบบนั้นสอง เค พี ไอ แบบที่เขาตั้งสามเป้าหมายแบบที่เขาทำเขาทำอย่างไรทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเว็บไซต์ ของมาเลเซียที่ชื่อ Pemandu P E M A N D U ผมพูดไปตรงนี้นะครับ
ค่ะ
รัฐบาลไทยก็คำถามว่าเอ๊ะทำไมเราทำอย่างเขาไม่ได้ ทำไมมาเลเซียซึ่งวันหนึ่งยังคะแนนสอบตกเรื่องคอร์รัปชันเขาบอกเขาต้องสอบให้ผ่านห้าสิบ คะแนนเขาสอบผ่าน เขาบอกเขาอยากจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วคนมีรายได้สี่แสนแปด ภายในปีสองห้าหกสามเขาก็ทำขึ้นมาได้
อืมครับ
เขาตั้ง เค พี ไอ แบบไหนเขาทำได้อย่างไร ทำไมเขาถึงรายงานประชาชนได้ละเอียดยิบขนาดนั้น นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ต้องไปดูมาเลเซียเนี่ยปฏิรูปผมผมยืนยันเลยนะครับว่า ถ้าสปช ไม่ไปเรียนรู้เรื่องการปฏิรูปของวันมาเลเซียไม่ไปดูระบบการปฏิรูปเขาเราจะไม่มีทางทำได้ นะครับหรือกระทั่งการปฏิรูประบบภาษีนะครับวันนี้ได้ยินภาษีที่ดินภาษีมรดกก็มาเถียงกันเป็นจุดๆคำถามใหญ่คืออะไรไปดูประเทศอื่นๆไปคำถามไปไปดูประเทศอื่นว่าคำถามใหญ่คือหนึ่งระบบภาษีบ้านเราเนี่ยวันนี้มันมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนคำถามนี้ยังไม่มีใครตอบ
ครับ
ค่ะ
นะครับผมพูดอยู่ตลอดว่าภาษีเราเก็บไปหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ปีละประมาณ หกแสนล้านเนี่ยอยู่ตรงไหน สองภาษีเราเนี่ยไปกระทบคนจนมากกว่าคนรวย เราแก้ได้หรือเปล่ายังไม่เป็นธรรมเคยเล่าแล้วในรายการนี้
อืมครับ
สามประเทศอย่างสิงคโปร์ฮ่องกงภาษีบุคคลธรรมดาเนี่ยสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองแต่ทุกคนเสียภาษีหมดกรอกสามบรรทัดเสียภาษีหมด อยู่ในระบบหมด และพอทำแบบนั้นปั๊บ
ค่ะ
ทั้งฮ่องกงทั้งสิงคโปร์เลยกลายเป็นประเทศที่หนึ่งได้มีรายได้ภาษีมาพัฒนาประเทศเยอะสองคนอยากไปเที่ยวไปช้อปปิ้งเพราะว่าทำของได้ถูกเพราะภาษีต่ำเราอยากจะได้ภาษีง่ายๆ อัตราภาษีต่ำๆแข่งเขาอื่นเขาได้แต่เราไม่คุยเรื่องนี้เรามาเถียงกันเอาหรือไม่เอาภาษีมรดกภาษีที่ดินผมว่าภาพใหญ่ไม่มี
อืม
ก็ไปไม่ได้ไปรูปภาษีเนี่ยต้องไปดูสองประเทศนี้นะครับสิงคโปร์ฮ่องกงก็เป็นต้นแบบที่ดีภาษีน้อยอัตราต่ำแต่รัฐบาลเก็บได้เยอะ
ครับ
นะครับส่วนเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยผมแนะนำให้สปชเนี่ยไปดูประเทศเกาหลีใต้
ครับ
เพราะกระบวนการโกงที่นั่นเนี่ยคล้ายๆบ้านเราจนกระทั่งสองห้าสี่ศูนย์เนี่ยที่ผมเคยเล่าว่าสีเขาล้มไปพร้อมเราเนี่ย
ครับ
กระบวนการโกงเนี่ยยังเชื่อมโยงคือธุรกิจเป็นเป็นธุรกิจขนาดใหญ่รวมตัวกันเรียกว่าแชร์โบที่นั่นสอดคล้องกับภาครัฐร่วมมือกันบูรณาการกันยึดโยงกันไปหมดโกงกันเป็นระบบ
อืมครับ
เหมือนเมืองเราเลย
ค่ะ
แต่วันนี้เขาแก้ขาดละ เขาใช้ระบบ ไอ ที มาแก้ตรงนี้ละเขามีองค์กรที่เรียกว่า เอ ซี อาร์ ซี มาแก้ไขตรงนี้ละ ผมยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรม
ครับ
วันนี้ภาคประชาชนที่บอกว่าเรามาต่อสู้ปฏิรูปกันให้สื่อมวลชนอย่างคุณบวรพงศ์คุณอิสรีท่านผู้ฟังมามีส่วนร่วมให้
ค่ะ
เอ็น จี โอ ร่วมพอพอชูป้ายเสร็จถ่ายรูปเสร็จทุกคนก็แยกย้ายกลับบ้าน
ครับ
ผมก็ถามว่าแล้วคุณอิสรีคุณบวรพงศ์จะมีส่วนร่วมยังไง
ค่ะ
อืม
ตอบไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไปดูสิครับว่า
อืม
เอ ซี อาร์ ซี เขาทำอย่างไร
ครับครับ
ค่ะ
อ่าประธานหอการค้าสภา อุตสาหกรรมถึงมีส่วนร่วมได้อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นพูดดังๆไปตรงนี้ก่อนนะครับว่าหนึ่งปฏิรูปเนี่ยอย่าคิดเอาเองเราคิดเองหลายรอบแล้วผมว่าคิดเองแล้วผิดตลอด
ค่ะ ค่ะ
ไปดูประเทศอื่นแล้วถามว่าเอ๊ะเขาทำได้ยังไง สองเราทำมั่งได้ไหม สามถ้าเราทำไม่ได้เราต้องแก้ไขอะไรเราถึงจะทำได้
ครับ
เนี่ยผมว่าถามสามคำถามง่ายๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีตัวอย่างรอบบ้านให้เห็นและคำถามสุดท้ายครับ อย่ามองเฉพาะหน้าให้มองไกลๆนี่เรากำลังพูดถึงปัญหาที่เราเผชิญเฉพาะหน้าเฉยๆ
ครับ
แต่ต้องมองไกลไปถึงยี่สิบปีห้าสิบปีข้างหน้าว่าเอ๊ะแล้วสังคมไทยที่กำลังจะเป็นสังคมคนชราสังคมซึ่งโลกมันจะร้อนสิ่งแวดล้อมจะแย่กว่านี้นะครับการแข่งขันจะแรงเราต้องทำอะไรนี่คิดรอไปเลยอย่าคิดแก้เฉพาะล่วงหน้า
ครับ
นะครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นท่านผู้ฟังคุณกุ๊กไก่และพวกเราทุกคนต้องช่วยสปชในการแก้ไขตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะเช้านี้นะคะก็สนุกสนานเช่นเคยค่ะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เกษมสันต์
อืม
วีระกุลมากๆเลยนะคะที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเราในวันนี้นะคะพบกันจันทร์หน้านะคะอาจารย์
สวัสดีครับด้วยความยินดีครับ
ครับ